มา ก็สบายดี เอฟ ซี มืดจุบุทุกคนมากินลาบก้อยซอยจุนั่นกันมั้ยนี่ แซ่บแซ่บ จวดจวดพี่น้อง มามา ครับโอ้เลยพี่น้อง นี่ไหมเป็ดนะ ข้ากินกระตึกบ้านนะ มา ต้องน้ำเลย สูตรเราต้องมีน้ำกรอกเข้าไปเพื่อตาจนแดง ครับคุณกล่อง ฮะ เหื่อจนพด อ่ะ มาละพี่น้อง ครับคือมุกคิดอ่ะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะ